สวัสดีครับ ผมนายดวงแก้ว เชมือ วันนี้จะมาเล่านิทานเรื่องถ้ำแก้วสุรกานต์ครับ ในสมัยตอนปลายกรุงศรีอยุธยาบ้านเมืองไม่สงบสุข เจ้าเมืองเกรงว่าจะถือโอกาสเข้ามาโจมตี จึงนำทรัพย์สินสมบัติไปซ่อนไว้ในถ้ำยอดเขาคอก จึงนำทรัพย์สินสมบัติไปซ่อนไว้ในถ้ำเขาคอก เพราะมีรูปร่างโค้งเหมือนคอกสัตว์ครับ รวมทั้งสิ้นมีค่าชาวเมืองเป็นอันมาก มีรวมทั้งสิ้นทรัพย์สินมีค่าของชาวเมืองเป็นอันมาก จึงถ้ำนั้นได้ชื่อว่าถ้ำสุลกานต์ครับ ขุนด่านผู้รักษาถ้ำสมบัติมีคู่ใจอยู่สองคน ชื่อสิงแก้วกับม้าว่อง เป็นผู้มีฝีมือมาก เมื่อขุนด่านตายทั้งสองคนจึงได้รักษาถ้ำสืบกันมาครับ โดยอาศัยถ้ำเล็กๆ ใกล้กับถ้ำใหญ่ ชื่อสินแก้ว ชื่อถ้ำสินแก้ว มีบ่อน้ำเล็กๆ มีตลอดทั้งปี ชาวบ้านจึงเรียกน้ำทิพย์หรือบ่อน้ำสินแก้ว ต่อมาจากเมืองเจ้าเมืองนครนายกไปยกทัพกรุงศรีอยุธยากรุงศรี ต่อมาเจ้าเมืองนายกไปทัพเพื่อกู้กรุงศรีอยุธยาจากพม่าแล้วหายสาบสูญไป ประชาชนมีแต่ความเดือดร้อน โจรผู้ร้ายชุกชุม โจรผู้ร้ายชุกชุม พวกโจรพยายามปล้นถ้ำสุลกานต์ แต่สินแก้วกับม้าว่องสามารถป้องกันได้ พวกโจรจึงอ้างชื่อทั้งสองคนไล่ปล้นไล่ทั้งพวกโจรจึงอ้างชื่อทั้งสองคนเที่ยวปล้นราษฎร ต่อมาทางราชการส่งทหารมาปราบ สินแก้วกับม้าว่องไม่อาจบอกความลับของถ้ำสุลกาญได้ จึงช่วยกันขนหินปิดปากถ้ำไว้ แล้วสาปแช่งว่า นอกจากเจ้าเมืองนายกแล้วอย่าให้ผู้ใดมาพบสมบัติในถ้ำสุลกาญเลย แล้วต่างก็เชือดคอตายเฝ้าเป็นแล้วต่างก็เชือดคอตายเป็นผีเฝ้าสมบัติในถ้ำนั้น กองหินนั้นมีผู้สร้างศาลเรียกว่าศาลเจ้าพ่อหินกอง แล้วริมทางเข้าสู่ชะโงก มีศาลและรูปสลักหินอ่อนของเจ้าพ่อขุนด่าน เป็นที่เคารพสักการะของชาวนครนายกมาถึงปัจจุบัน ข้อคิดจากเรื่องนี้คือ ความกล้าหาญเป็นยอดดีครับ